สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 6 มกราคม 2558 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,074.26 มีการย่อตัวต่ำสุดเพียง 1,072.30 ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,081.90 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,077.26 บวกขึ้นมาประมาณ 2.296 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกเริ่มเคลื่อนไหวในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดและมีแรงขายทำกำไรสลับออกมา แต่อย่างไรแล้วก็ตามราคาทองคำยังสามารถทรงตัวอยู่ได้ในระดับสูงจากในช่วง 2 วันทำการที่ผ่านมา ทั้งนี้ราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากความเสี่ยงท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลาง และแนวโน้มเศรษฐกิจโลกที่ยังคงชะลอตัวลง หลังจากจีนเปิดเผยตัวเลขภาคการผลิตที่ชะลอตัวลงเกินคาด ประเด็นดังกล่าวยังเพิ่มความสนใจในการลงทุนให้กับสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างเช่นทองคำ ขณะที่ความตึงเครียดในคาบสมุทรทะเลจีนใต้ที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลให้ นักลงทุนกล้าเข้าซื้อทองคำเมื่อราคามีการอ่อนตัวลง แต่อย่างไรแล้วก็ตามการฟื้นตัวขึ้นของตัวตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐเลยส่งผลให้นักลงทุนเริ่มมีการทยอยแบ่งทองคำออกขายเมื่อราคามีการปรับตัวขึ้นเช่นกัน สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR ถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ 642.368 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ขายโลหะเงินออกมา 4.26 ตัน ถือครองโลหะเงินที่ระดับ 9,884.62 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 13.96 บวกขึ้นมา 0.11 ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไประดับ 17,158.66 จุด บวก 9.72 จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไประดับ 1.0746 มีการอ่อนตัวลง 0.0083 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไประดับ 99.35 มีการบวกขึ้นมา 0.48 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากแนวโน้มเศรษฐกิจโลกยังผันผวนตามแนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งจีน เมื่อดัชนี PMI ภาคการบริการของจีนดิ่งลงแตะระดับต่ำสุดในรอบ 17 เดือนอีกครั้ง ไคชินและมากิจเปิดเผยผลสำรวจในวันนี้ระบุว่ากิจกรรมภาคบริการของจีนในเดือนธันวาคมขยายตัวในอัตราต่ำที่สุดในรอบ 17 เดือน และตัวเลขนี้ถือเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจจีนอาจจะชะลอตัวลง ทั้งนี้ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ภาคการบริการของจีนดิ่งลงสู่ระดับ 50.2 ในเดือนธันวาคมจากระดับ 51.2 ในเดือนพฤศจิกายน โดยระดับ 50.2 ถือเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมของปี 2014 และถือเป็นอันดับรองต่ำที่สุดนับตั้งแต่เริ่มมีการจัดเก็บตัวเลขนี้ตั้งแต่ปี 2005 เป็นต้นมา ทั้งนี้ราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนเพิ่มจาก สถานการณ์ความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลี หลังจากเกาหลีเหนือเตรียมแถลงการณ์หลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวที่ระดับ 5.1 ริกเตอร์ สำนักข่าวยอนฮับของเกาหลีใต้เปิดเผยว่าเกาหลีเหนือจะทำการประกาศครั้งใหญ่นี้หลังจากตรวจสอบพบแผ่นดินไหวขนาด 5.1 ริกเตอร์ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์ใกล้ศูนย์กลางการทดสอบนิวเคลียร์ในเกาหลีเหนือ ยอนฮับรายงานโดยการอ้างของสถานีเกาหลีเหนือว่าการประกาศจะมีขึ้นในช่วงสายวันนี้ตามเวลาประเทศไทย ขณะที่ราคาทองคำภายในประเทศได้รับแรงหนุนเพิ่มจากบาทต่อดอลลาร์เช้านี้อ่อนค่ามากที่สุดในรอบ 3 เดือน ขณะที่สกุลเงินหยวนอ่อนค่ากดดันสกุลเงินในภูมิภาค ค่าเงินบาทต่อดอลลาร์ในช่วงเช้า มีการอ่อนค่าแตะระดับ 36.24 ซึ่งเป็นระดับอ่อนค่ามากที่สุดในรอบ 3 เดือน โดยถูกชี้นำจากทิศทางของสกุลเงินหยวนที่อ่อนค่าและถ่วงสกุลเงินในภูมิภาคให้อ่อนค่าตาม ดีลเลอร์คาดการณ์ว่าค่าเงินบาทวันนี้น่าจะเคลื่อนไหวในกรอบระดับ 36.15 ถึงระดับ 36.30 ขณะที่ค่าเงินหยวนมีการอ่อนค่าหลังจากธนาคารกลางจีนประกาศกำหนดค่าเงินหยวนที่ระดับ 6.5314 ซึ่งเป็นการอ่อนค่า มาจากที่ระดับ 6.5169 สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,067 1,058 และ 1,046 แนวต้านประเมินไว้ที่ระดับ 1,083 1,090 และ 1,100 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำเคลื่อนไหวในกรอบที่ไม่กว้างมากนัก เบื้องต้นยังคงใช้แนวรับและแนวต้านในกรอบเดิม ทั้งนี้ประเมินแนวรับระยะสั้นที่ระดับ 1,067 ถึง 1,058 ขณะที่แนวต้านประเมินไว้ที่ระดับ 1,083 และ 1,090 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้ยังคงเน้นการเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวลงเข้าใกล้โซนระดับ 1,067 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ขณะที่การเปิดสถานะขายให้ชะลอออกไปก่อนหากราคายืนเหนือระดับ 1,080 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นไป สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ